นี่สวยหล่อ นะครับ ทั้งสามเชือกเลยที่บ้านแม่ขันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ เรามาดูลายสุดสวยของแม่ขันและก็ลูกๆพลายของเรานะครับผม ลายแม่ขันนี่เป็นลายแบบไหนเนาะนี่เนาะ <laughs> โอ้ย ลายขัดใจหมูขนาดเลย เดี๋ยวเราต้องต่อเติมเนาะ ต่อเติมต่อเติม พี่แบ็กตัวนี้มัน เข้ามา ตรงนี้ ข้างล่าง แมนตัวนี้เขาต้องต่อเติม เอาตัวนั้นมาใส่นั่น นั่น ของคนมอดน่ะเห็นบ่ เออให้มันนิดนึง เออเดี๋ยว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 ออกให้ออกให้ออกให้แป๊บนึง เดี๋ยวเราต้องต่อเติมให้แม่ขันอีกนะครับ โอ้ รู้สึกว่าสุดยอดเลย พายน้ำแตงสุดยอดมากเลยหล่อมาก อืม
จะทายลิงกีนะครับ
สามเชือกสามสไตล์นะครับแม่แม่ครับ ดูลูกบงคนน้อยโอ้โหรูปหล่อไม่แพ้กัน ยกมือทักทายคุณแม่หน่อยนู่นไง มีอ้อนด้วยมีอ้อนด้วย มีอ้อนด้วยนะครับลูกพายมงคลน้อย หล่อแต่แต่แนว อืม วันนี้แม่ขัน เราได้ช่างลายมาพิเศษนะครับวานแบ็กนะครับไม่รู้จะเป็นลายอะไรแม่แม่ครับผม <laughs> ลวดลายสวยงามมาก ได้ยืนใกล้เคียงกับ พายน้ำแตงนี่สุดยอดจริงๆเลยไม่คัน โอ้เช็คตลอดนะครับ
สเก็ต สเก็ตเต็มหนาเลย โอ้ เก็ตยังกับเต็มหนาเต็ม
แม่ขันยังมีต่อเติมนะครับแม่ขันยังมีต่อเติม พลายน้ำแตงกำลังต่อเติมให้อยู่นะครับเหลือใบหูนะครับนิดเดียว แล้วแม่ขันจะต่อเติมแบบยัง ไปลายแบบไหนเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ สักครู่สักครู่นี่ ช่างของเรากำลังออกแบบอยู่นะครับ ในหัวสมองมีแบบไหนบ้างนะ <laughs> ดูกันก่อนดูกันก่อนนะครับ สวยงามมากนะครับวันนี้ ยังไงคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านต้องได้เห็นนะครับต้องได้เจอแน่นอนนะครับวันนี้มีแต่ลายสวยๆมีแต่ลายงามๆทั้งนั้นเลยนะครับ คอยติดตามกันต่อไปนะครับ เป็นตานิ่งให้ปะล่ะคอนแบก แม่ขันนิ่งๆนะเดี๋ยวจะเสริมสวยให้นะจ๊ะ นี่ ดูลูกสาวคุณแม่ ดูลูกสาวคุณพ่อคุณแม่นะครับโอ้โหวันนี้ ทั้งลูกสาวทั้งลูกชาย สุดสวยสุดหล่อกันทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แม่ขันนิ่ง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 ลูกนิ่ง มาแล้วมาแล้ว นี่อยู่ในหัวสมอง ช่างแบ็ค <laughs> โอ้ยดินแทะแม่ขานใจเย็นๆนะลูก เกือบจะเสร็จแล้วเกือบจะเสร็จแล้วนิ่งหน่อยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อย เว้ยเบยเบย ลูกสาวคุณพ่อมันนี่แม่คืองามแห้งแท้นางเอกขนาดเลยป๊าด หายกว่านางสาวไทยเลยบ้านี่ โอ้ยส่งเขาประกวดอันที่สหรัฐอเมริกาซะบ่นี่เหรอ <laughs> นี่สวยหล่อ นะครับ ทั้งสามเชือกเลยที่บ้านแม่ขันนะครับ เอาละครับตอนนี้ อยากสงสัยปีใหม่อยากจะได้ลายสวยๆนะครับดูดูดูเห็นคุณพ่อคุณแม่เขาทำนะครับดูเห็นแม่ขันสวยแล้วอยากจะสวยด้วย โอ้ใจเย็นได้ลูกหลาเด้อใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้ลายงามๆพ่อเสียมสิลงลายบ่นี่พ่อเสียม เออวันนี้ใส่ลายผ้านะ นี่ วันนี้ใส่ลายผ้าจะได้ไม่เหมือนใคร คุณหนูจะได้สวยเหมือนกันเนาะ นี่ฮะ หน้าของเราใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ หน้าของเราใกล้จะเสร็จแล้วโอ้โหสวยงามมากเลยทีเดียวเอองามแห้งคนแบ็ค
ไล่งามละ
สุดยอด
ใส่ของเขาเนาะไล่ งามดีเลยไล่ มันตัดส่วนมันไหนนะ
สวยสวยสวย หล่อมากหล่อมากสวยมาก แจมแจมแจม มาแล้วนะครับ ออ่างเนืองนอง <laughs> เออก็ออ่างนั่นแหละมา <laughs> เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวแม่ขันก็สวยแล้วแม่ขันใจเย็นนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ต่อเติมทีละนิดทีละหน่อยมาแล้วแม่ขันจะสวยแล้ว ว้าวว้าวว้าว แม่ขันจะสวยแล้ว โอ้ถ่ายไกลๆงามมาแบก <laughs> อ่ะโอเคโอเคโอเคสุดยอด ดูลูกสาวดูลูกชายคุณแม่นะครับ สวยหล่อเท่ไม่แพ้กันเลยนะครับ โอ้สุดยอดประเทศไทย นี่ วันนี้ฉันต้องสวยกว่าเพื่อนแน่นอน แม่ขันบอก สวยสุดสะดุดตามากๆ ทั้งสองเชือกเลยนะครับ ทั้งสามเชือกเลยวันนี้ หล่อเท่ ครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบพระคุณทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ผมท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ย้อนหลัง ที่ช่องพังขันเงินของเรานะครับ ผม ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินลูกพลายมงคลน้อย ไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราไว้ด้วยนะครับผม เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องพังขันเงินของเรานะ รอชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ควานหลายและก็ควานแบ็ค แม่ขันเงิน ลูกพลายมงคลน้อยนะครับครอบครัวพังขันเงินของเรา ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับผม